สรุปแล้วมีอยู่สองภูมิ มีอยู่สองภูมิแล้วอาจารย์ได้ตัดเลขให้เล่น อันนี้คือภูมิเดียวกันเด้อนี่เลขทึ่ง อันนี้ของ โพธิ์ทอง โน่นบ้านโน่นย่อเก่าเด้อนี่ ส่วนตัวล่างตัวนี้ คือเลขของเชือกผูกข้อตาย เด้อเลขผูกข้อตาย
เอาให้ เร่งเสียงขึ้น
ที่นี่เลยก็เลยว่า สิมาแจ้งให้ทราบเมื่อนั้นไปเขียนผิดเป็นเลข6อาจารย์ได้ตีเป็น629ตอนแรกเนาะไปตีเป็น627บัดนี้มันไปเขียนผิดมันเป็น927นี่เด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านเด้อญาติโยมทุกท่าน ขอบอกเลยว่ามี629กับ927คือเลข โพธิ์ทองเนาะโพธิ์ทอง โน่นเก่าบ้านโน่นย่อ ตัวเดียวกันเด้อแต่ว่า อาจารย์ตีเป็นเลขหนาคนละตัวซื้อหรอกกับเลขไทยเนาะมันมองเห็น2ตัวนี้ เนาะก็ได้สรุปเป็น2ตัวนี้ของโพธิ์ทอง ส่วนเลขผูกข้อตายก็คือ697ไปตัดกันเอา ไปตัดกันเอาอาจารย์ก็ตัดให้แล้วนี่69เนาะ
เสียกบ้านท่าม่วงมันบ่
67 แมน
แล้ว เสียกผูกก็ตายบ้านท่าม่วง
อันนี้เป็น เลขเชือกผูกข้อตายของทามวง
อ๋อครับ
ส่วนเลขพุ่ม
เนี่ยพุ่มทั้งนี่ ถึงต้นโพธิ์ทองเนาะโพธิ์ทองสองตัว
อันนี้คือโพธิ์ทอง แมนมี2ตัวตีให้2ตัวนี้
เป็น 7ก็ได้เป็น9ก็ได้
แมน
กับ927 9629
แมนส่วนเลข พุ่ม ของดอนปูค้ำผิวบ้านม่วงหวานที่มีแค่นี้เด้อนี่64 65ที่ยิบเขามาให้คือ64 65เด้อเลขของ
4 6 5
ดอนปูค้ำผิวบ้านม่วงหวาน เพราะว่ารอบนั้นฝันว่าเพิ่นว่าเลข3ตัวไปเอามันบ่แมนแต่ว่าเลข2ตัวเราบ่ได้เว้าถึงเนาะผู้เจ้าที่มาเข้าฝันมื้อนั้น ก็ตีไว้มี64กับ65แค่นั้นล่ะ ส่วน7 67 69คืออยู่ในนี่หมดเลยในเลข3ตัว พี่น้องไปตัดเอาเด้อบ่ได้ตัดให้หมดเด้อนี่เด้อ FC เด้อญาติโยมทุกท่านเด้อ บ่ได้ตัดให้เด้ออันนี้ ตัดเป็นบางตัวออกมาซื่อๆไปตัดเล่นกันเอาเนาะ เลข3ตัวมี6 2 9 9 2 7และเชือกผูกข้อตายก็คือ6 9 7พี่น้องไปหาซื้อเด้อ ลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ยังทันเนาะน่าสิมีอยู่ดอก และส่วนตัวกันก็คือ97 90 29
ตัวกัน97 90 29เนาะครับ
แมน ถ้าคนมักเล่นวิ่งเนาะ
วันนี้ตัด
ให้วิ่ง 9ก็วิ่ง6 งวดนี้
งวดนี้ติ
ให้วิ่ง9ก็วิ่ง6วิ่ง6เด้อ
7บ่วิ่งตัว วิ่งเก้ากับวิ่งหกเนาะครับ
วิ่ง9ก็วิ่ง6เด้อ
ครับ
ได้เงินแท้ เนาะ จังใดก็ สิมาแจ้ง ให้ทราบมีแค่นี้ ตัวเลข วันนี้ก็เลยมาบอกว่า มาแจ้งให้ FC เนาะญาติโยมทุกท่านทราบว่า เลขของภูมินนย่อมีแก่ซื้อตัวนี้เด้อเขียนผิดคือนั่นเขียนผิดไปเขียน6ว่าที่เขียน9ไปเขียน6มันเลยเป็น629 627มีแค่นี้เลข แล้วก็มีเชือกผูกข้อตายผู้ใดมักที่ติดตามเชือกผูกข้อตายเด้อ ของวัดป่าโนนย่อนี่ก็คือ697ได้มา
ครับ
อาจารย์ก็ตัดออกไปแค่2ตัวนี่ ตัดแค่ไปแค่เลข69ก็ซื้อ เนาะ ก็67แค่นั้นเอง ส่วน64 65ที่มามันก็คือว่า มาจากดอนปูตาค่ำผิว บ้านม่วงหวานที่ไปเอาเมื่อนั้นย่ำเว้น ช่วงบ่ายๆอาจารย์ตีไว้เลข2ตัว64กับ65แค่นั้นเอง
ครับ
เนาะส่วนตัวกันก็จะเป็น97 90 92
ครับ
หรือว่าตัดซุ้มนี่ออกเบิดปล่อยเอาผ่าออกกันเนาะไปหนึ่งเนาะ FC เนาะ แต่จริงๆแล้วเลขอาจารย์มีซ้ำนี่ เห็นบ่ บ่หลาย ถ้าว่าอาจารย์บ่ได้ตัดให้ลงเล่นก็คือมีซ้ำนี่ มี3หาง จังใดก็ต้องเข้า งวดนี้มี3หาง คือ6 2 9 9 2 7แล้วก็เสือกผูกข้อตายคือ6
ครับ
9 7ให้ไปตัดเล่นกัน เนาะ ถ้ามีปากกาก็จดกันเอาไว้เด้อ ปกติอาจารย์ให้ซ้ำนี่6 2 9 9 2 7 6 9 7แค่นั้นเอง พี่น้อง FC ญาติโยมทุกท่านเด้อพอออกไม่ออกที่มักเสี่ยงดวง เนาะ สีลงทุนในงวดนี้ก็คือตัวนี้3ตัว แล้วไปตัดหางเอา เนาะสรุปง่ายๆเลยไปตัดหางเอาถ้าว่า
ครับ
เปิดให้เบิ้งหมดมันก็อยู่ใน2ตัวอยู่ไปเขียน2ตัวให้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะมันก็สิเบิ้งหลาย เนาะนี่เลขวัดป่าโนนย่อมีแค่นี้1 2 3 3หาง ไปตัดเล่นกันเอา6 2 9 9 2 7แล้วก็6 9 7แค่นั้นเอง เนาะพี่น้องก็ไปตัดเล่นเอา6 2 2 6นะ2 6 6 2 9 2 2 9 6 9 9 6 9 9 6มาตัวนี้ก็เป็น9 2 2 9นี่
ก็
หรือว่าเรามั่นใจตัวใดแค่นั้นเอง
เพียงแต่ว่าเลขเจ็ดนี่กับเลขเก้ามันคล้ายกัน
มันใกล้มันคล้ายกันมันคล้ายกัน
ตัวท้ายนะครับ
เข้าไปตัดเล่นกันเอา
เสี่ยว29ก็ได้เสี่ยว27ก็ได้
นี่แหละมันบ่หลายตัว ถ้าว่า อาจารย์เขียนไปให้แล้วเลข2ตัวนั่นถ้าพื้อออกมามันก็เบิ่งหลาย ถึงไปเขียนใส่ผ่ามันบ่ผ่ามันผืนใหญ่โตหนังสือใหญ่มันก็เบิ่งหลาย แต่จริงๆแล้วมันบ่หลายเลขมีแค่นี้3หาง เนาะ มีแค่3หาง มี629มี927 697แค่นั้นเอง อาจจะเบิ้งให้เบิ้งเต็มๆพื้นผาเนาะบัดนี้เนาะ ที่ว่าอาจารย์ตัดออกไปให้เล่นแล้วก็คือ นี่ อาจจะเป็น6 9 6 4 7 6 7 6 9 6 7นี่ที่ตัดออกจาก3ตัวแค่นั้นเอง ส่วน6 4 6 5นี่คือเป็นเลขของพุ่ม ดอนปูคำผิว บ้านม่วงหวานนี่2ตัวนี้ อันนี้ก็คืออยู่ในนี้หมด ตัดแค่นี้เอง เนาะ6 9 6 7นี่อยู่ในนี้หมด ส่วนตัวกันจะเป็น97
ครับ
90 92แค่นั้น
ครับ
ถ้าผู้ใดมักวิ่ง
พี่น้อง
6 กับ 9งวดนี้ได้เงิน จังใดก็มา
FC เนาะ ก็ฟังไว้ครับมีประกาศกับเจ้าเลยนะครับเด้อ
เนาะจังใดญาติโยม FC ทุกท่านเด้อ ในงวดวันที่16นี่เนาะ เดือน9 64นี่ ใกล้สิฮอดอีก6มื้อ5มื้อนี่ละ ก็ขอให้โชคดีสุขุสุขคนเด้อให้โชคให้หมาน ซื้อตัวใด3ตัวก็ให้ออก3ตัวตรงๆ ซื้อ2ตัวก็ให้ออก2ตัวตรงๆบนล่าง เนาะ ขอให้โชคให้หมานสุขุสุขคน
ส่วนบุญ
ส่วนบุญกฐิน ขอบอกบุญไปเลยเนาะ ขอ แจ้งบุญแจ้งบอกบุญไว้เนาะ บุญกฐินของวัดป่าโนนย่อ วันที่6และก็วันที่7วันที่6เป็นมือโฮม วันที่7เป็นมือถวายต้นกฐิน ถวายผ้าไตร และถวายองค์พระ เนาะพระองค์พระประธานพรก็สิได้ถวายหลวงปู่เพิ่น เนาะ จังใดญาติโยมอยากสิมาร่วมบุญในวันที่6วันที่7พฤศจิกายนเนาะก็เดินทางกันมาได้ที่วัดป่าโนนย่อ ส่วนตัวเลข ของเดือนพฤศจิกาเนาะก็สิเป็น วันที่16วันที่6นี่สิสวดเลข เนาะวันที่6สวดวันที่7ปล่อยตัวเลข จึงไดพี่น้องก็มาทำบุญแล้วก็มาเอาตัวเลขแนวทางไปนำ เนาะ มาเอาแนวทางตัวเลขไปนำเพราะว่าสิเอาแค่หางเดียวเลข3โตก็เลข2โตแค่นั้นสิบ่ได้ไปเอาพุ่มใหม่แล้วพุ่มอื่นแล้ว เอาแค่นี้ คาดว่าออกพรรษา สิได้ไปพุ่ม ที่ว่าเจ้าของที่เพิ่นเปิดให้ใหม่เป็น ต้นตะเคียนทอง ของบ้านม่วงหวาน ของญาติโยมเพิ่นเปิดให้เฮ็ด มือออกพรรษา อยู่ในพรรษาเพิ่นบ่อนุญาตให้เฮ็ด ต้นใหญ่เป็นต้นยืนบ่แม่นต้นตายเด้อต้นใหญ่ ผู้ใดสิอยากมาร่วมบุญนำมาสร้างฐานพระนำกันมาสร้างองค์พระ องค์ใหญ่ๆนำกันเนาะ ก็เดินทางเข้ามาได้ที่วัดป่าโนนย่อวันที่6และวันที่7พฤศจิกายนเนาะจึงใดก็ฝากบุญเนาะ บอกต่อๆกัน เนาะเป็นสะพานบุญให้วัดป่าโนนย่อนำเด้อ เป็นพระป่าสามาเป็นกฐินสามัคคี เป็นกฐินสามัคคีเด้อ แล้วแต่กำลังศรัทธาผู้ละบาท2บาทก็ดี เนาะ5บาท10บาทก็แล้วแต่สิเฮ็ด เนาะมื้อนี้อาจารย์ก็สิเริ่ม พิมพ์ซอง
ป้า199เด้
พิมพ์ซองส่วน ประธานก็คือ199บาท เนาะ ประธาน ผู้อยากเป็น เจ้าภาพประธานกองละ199บาทเนาะกฐิน วัดป่าโนนย่อจังใดก็ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรของอาจารย์นี่เด้อ นี่ เห็นบ่เนาะเอาพวกพอรวยเอาให้ FC เพิ่นเบิ่ง
ครับ
ก็สิมีเบอร์โทรนี่ก็คือ090 090เด้อขีด9080447
ครับ
ทวนอีกรอบเนาะ090 90 80 447เด้อ จังใดก็มาร่วม บุญมาสร้างนำกันเนาะ แต่ว่าวันที่6กับวันที่7นี่สิเป็นมือโฮมวันที่6มือที่7นี่ก็จะคือ มือทอดกฐิน มือที่6ของอาจารย์ก็คือว่าสิเอาเลข มือที่7ก็สิเป็นมือปล่อยเลขเลย เนาะ มือโฮมมือเอาเลข มือปล่อยเลขมือวันที่7พอดี เนาะจังใด FC ทุกท่านญาติโยมทุกท่านถ้ามีเวลาตอนนี้ก็เดินทางเข้ามากันได้เนาะมาร่วมทำบุญ แต่ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีกับกองละ199บาท เนาะกองละ199บาท หรือ สิเป็น อยากมาร่วมทำบุญ ผู้ละนิดผู้ละน้อยก็ได้เป็นตามกำลังศรัทธาก็มี ก็ดีเนาะ จังไดก็เข้ามา มาเบิงมาแยงมาเบิงกันเนาะ จะให้แนวทางดีๆตัวตรงๆกันไปจะได้ถือกัน เนาะอันนี้เขานับเป็นงวดที่2เนาะเริ่มจากขันใหม่งวดแรกเขาก็ถือทั้งล่างทั้งบนไปแล้วอันนี้คือนับเป็นงวดที่2เนาะเพราะว่าเลขมันสิไหลตลอดแล้วช่วงนี้เนาะ ส่วนเลขวัดป่าโนนย่อก็คือของอาจารย์เด้อ คือเลขน้ำเทียนนี่คือ6 2 9 9 2 7ตัวเดียวกัน แต่ว่าเปลี่ยน6กับ9แค่นั้นเองเด้อกับ2กับ9กับ7แค่นั้นอาจารย์เห็น2ตัวนี้ เสร็จแล้วจะเป็นเชือกผูกข้อตาย บ้านท่าม่วงน้อย ที่อาจารย์ไปเอาย่ำขึ้น6 9 7เนาะเชือกผูกข้อตายคือ6 9 7เลข2อันนี้ ไปเอาย่ำขึ้นหมด เนาะไปเอาย่ำคำหมดเลย ส่วน2ตัวนี่ก็อาจารย์ตัดไว้ เล่นๆเนาะคือ69ก็ตัด69 67ก็คือ67ไป64 65ตัวนี้ก็คือ เป็นเลขของ ดอนปูข้ามผิวเด้อ บ้านม่วงหวานก็คือ64กับ65ส่วนโตกัน10มี97 90 92โตกันเด้
ครับ
อย่านมันลอยออกเนาะโตกัน ก็บ่มีหยังมาก แล้วก็ขอบอกว่าเลขของ หลวงปู่สุขเนาะ เลขปู่สุข วัดป่าโนนย่อเฮา เลขของหลวงปู่เนาะของวัดป่าโนนย่อที่งวดก้อนเพิ่นให้179แล้วเพิ่นตัดให้พร้อมเป็น17กับ79งวดนี้เพิ่นก็ได้แล้วก็เมื่อคืนก็ได้ถามเพิ่นว่า ฝันดีบ่เนาะปู่ ปู่สิสรุปตัวใด เนาะ ก็ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ ปู่หลวงปู่เพิ่นให้เป็นแนวทางเป็น เลข อิหยังล่ะ8 6 6 2กับ82แค่นั้นเองอย่าเขียนให้เด้ออย่าโยมแป๊บหนึ่งเด้อ FC เด้อ เลขปู่สุขเนาะ เลข ปู่สุข62แล้วก็82
มีสองตัวเนาะ
มี2ตัวเลขปู่สุข ลืมแจ้งให้ FC ทราบมื้อนั้นเนาะเอากลับด้านเนาะจะได้เห็นตัวเลข
ครับ แต่ว่าเบิ่งตัวเลขครับเลขปูสุกเนาะครับเป็น
อันนี้คือเลขปู่สุขเด้องวดก่อนเพิ่นให้179เพิ่นตัดให้เล่น17กับ79งวดนี้เพิ่นให้มา62กับ82มีเลข2ตัวถ้าพี่น้อง
เขียนไว้แล้วครับ
FC เนาะสิเอาไปแท่งเป็น3ตัว ก็จับใส่กันเอาเด้อ อาจารย์ไม่ได้บอกเด้ออันนี้เด้อไปจับใส่กันเอาเลข3ตัว
ครับพี่น้อง
ถ้าจะเอาเลข3ตัวไปจับใส่กันเอาแต่หลวงปู่เพิ่นตีให้62 82เพิ่นให้แนวทางมาแค่นี้งวดนี้
ครับ ตัวนี้ประกาศกับจุดไว้นะครับพี่น้อง
ก็ แม่นี่ก็ของอาจารย์คือกันเห็นบ่ที่เขาเลขปู่คือกัน62เห็นบ่ เลข3ตัวของอาจารย์นี่ ของเลขน้ำเทียนนี่ก็คือ629 927 697คือเลขผูกข้อตาย มีแค่นี้ จดเลยปึ๊บนี่3หางแล้วก็เอาไปตัดเลนเอา นะถ้าพี่น้องอยากถือเนาะ FC ทุกท่านเนาะส่วนเลขปูสุกก็คือ62 82เพิ่นให้เลข2โตงวดนี้แต่พี่น้องอยากเอาไปเล่นเลข3โตก็ตัดเอา เด้อ
ครับ
ตัดเอาก็สิเป็นเอาบ่บอกดอกไปตัดเอาเองโลดเนาะ ตัดง่ายๆดอกเลข2ตัวไปตัดใส่กันร่วมกันเห็นเป็น3ตัว เนาะ ส่วนเลขกันอาจารย์ก็จะเป็น97 90 92ถึงใดงวดนี้ก็ฝาก FC ญาติโยมทุกท่านเนาะ ที่เขามาชมเขามาเบิงขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยสุขุสุขคนเด้อในงวดวันที่16เนาะ16กันยานี่ เฮาก็สิมีแนวทางเสนอ งวดต่องวดกันไป เนาะก็สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อ สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่กันให้ลุ้นในลอตเตอรี่ เนาะ ไปหาซื้อกันได้ นี่หาซื้อกันได้เลย เนาะจึงใดก็ให้โชคให้มันในงวดวันที่16เดือน9 64นี่เนาะ ซื้อตัวใดให้ออกตัวนั่นซื้อ3ตัวให้ออกตรงๆซื้อ2ตัวก็ให้ออกตรงๆทั้งบนทั้งล่างเนาะ อาจารย์ก็สิมาสรุปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ครับก็ฝากส่งผมผู้ด้วยนะครับเด้อ
ก็ฝากช่องพงพารวยเด้อ FC ญาติโยมเด้อท่านใดที่บ่ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่น ก็ฟ้าวกดเด้อเพื่อสิบ่ได้เป็นมีการผิดพลาดหรือว่าพลาดจากการติดตาม เนาะจะได้แจ้งเตือนตลอดผู้ใดกดติดตาม ข่าวสารของทางวัดป่าโนนย่อเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขก็สิได้แจ้งทุกการเคลื่อนไหว เนาะของแนวทางที่ว่าไปเอาพุ่มใดพุ่มใดแล้วแต่พี่น้อง FC สิเลือกกันไปเอาไป เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเนาะจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวัดป่าโนนย่อก็คือพงพารวย เนาะกดติดตามให้เพิ่นเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นหลายๆเนาะ เพิ่นสิได้หาแนวทางดีๆมาให้ FC ญาติโยมทุกท่านเนาะจังไดก็ฝากไว้ในเด้อจังไดสุดท้ายนี่ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเนาะคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเนาะคิดเงินล้านก็ได้เงินล้านคิดเงินแสนก็ได้เงินแสนคิดอยากได้ทองก็ตื่นมาก็ได้ทองเด้อ
ครับ
จึงได้ให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเอาเจริญพรสาธ
ครับสาธุพี่น้อง
ุ
ครับก็กลับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนก็ได้นะครับว่าเบิ่งมาชมส่งพงผู้รวยแล้ว ก็อย่าลืมตัวเลขไปหรือว่าจดไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนะครับวันที่16ส่วน ทางพระอาจารย์มันก็สรุปไปแล้วนะครับสรุปตัวเลขให้แล้วมี3หาง ก็ไปตัดซื้อเนาะ2ตัวหน้า2ตัวหลัง เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง ก็กราบขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงผู้รวยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนั้นครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง